ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้า มามองมุมนี้กันนะคะ ลูกค้านะ มองมุมนี้ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่ามกลางธรรมชาตินะลูกค้า วันนี้อากาศดีมากๆด้วยนะคะ เราจบงานแบบสบายๆเย็นๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆกันนะคะสำหรับ บ้านคุณแฟรงค์สวยๆเลยนะคะหลังนี้ มองมุมนี้สวยน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ลูกค้า บ้านไม้นี่มองยังไงก็สวยนะคะ สวยทุกมุมมองนะคะ ลูกค้า บ้านไม้สักด้วยนะคะ เสาสวยนะคะ เสาเป็นเสาซุงนะคะ ลูกค้า เสาซุงไม้สักนิชาเอาจาก ที่ร้านนิชามาสร้างให้คุณแฟรงค์เองนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจให้นิชาไปสร้างบ้านให้ ก็ติดต่อนิชามาได้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทีมงานนิชาจะไป ดูแลสร้างบ้านให้ท่านเองนะคะ ขอบคุณค่ะ